สนับสนุนรายการโดยน้ำพริกพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีห้ารสชาติ ติดต่อสั่งซื้อที่เพจพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่าโรงพักอะไรวะเนี่ย
ครับครับ
เอ
<chuckles> ครับ
อนะฮะ เชิญเลยครับคุณขวัญครับ
อ่าครับผมคือก็ผมก็ฟังเรื่องเรื่องผีมามากนะแล้วตัวเองก็รู้สึกว่าเป็นคนชอบฟังเรื่องผี
อืม
แต่จากไอ้เรื่องที่ผมฟังเนี่ยแบบเอ๊ะมันมันมันแลดูน่ากลัวจนเวอร์แล้วผมก็รู้สึกแบบมันเฮ้ยมันใช่เหรอวะ
เออ
ก็เลยแบบอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่คือผมเห็นอาการคนเล่าแล้วเนี่ยอ่ะผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ
คือเรื่องนี้มันต้องย้อนไปย้อนไปไกลเลยนะพี่ตั้งแต่สมัยผมวัยวัยรุ่นวัยรุ่นเกเรอ่ะ
อืม
ก็ก็อย่างว่าแหละพอเกเรปุ๊บก็ต้องเข้าเรือนจำ
ครับ
รู้สึกว่ารอบนั้นจะเป็นรอบที่ที่สองหรือที่สามเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืม ครับ
แต่มันประมาณปีสี่สามสี่สี่
ครับ
อ่าผมก็เข้าไปอยู่จนเป็นแบบว่าเป็นนักโทษเก่าอ่ะก็พอจะมี
อืม
power พอสมควรแล้วก็มีคนรู้จักพอสมควรแล้วก็ประมาณหนึ่งว่าเราก็สามารถเช็คคนใหม่ได้
ครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งผมก็เจอเอ่อผู้ต้องขังใหม่เข้ามา
เออ ๆ
แต่มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งสามคนก็มองท่าทางไอ้สามคนเนี้ยมันแปลกแปลกจากคนอื่น
ครับ
คือทำไมทรงผมมันเป็นอย่างนั้นวะคือ
เออ ๆ
หัวมันดูเว้าๆแหว่งๆโกนๆล้นๆร่วงๆแล้วก็
ม
เอ่อบางคนก็ใส่เฝือก
ม เออ
บางคนก็ใส่เฝือกแขนเฝือกอ่อนนะพี่แล้วก็ใส่เฝือกขา
ครับ เออ
อ่าไอ้สามคนเนี่ยแล้วก็ไอ้คนที่ดูคือบาดดูแลดูบาดเจ็บมีบาดแผลแล้วก็เดี้ยงกันมา
สะบักสะบอมเออ ๆ
อ่าครับพี่สะบักสะบอมกันเข้ามาเลยพอเขาลงทะเบียนคนใหม่เสร็จอะไรเสร็จพอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วอ่าผมก็เดินไปเช็คเดินไปคุยกับนี่ไอ้สามตัวนี่มันแปลกๆแล้วทรงผมเหมือนกันสามคนเลย
อืม ครับ
ผมก็เลยรู้สึกอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันอ่าไอ้สามคนนี้ผมจำไม่ได้นะพี่ว่ามันชื่อเล่นชื่ออะไรเพราะผมไม่สนิทแต่เอาเป็นว่าเราสมมุติมันมันมันว่าชื่อไอ้หมูไอ้ไก่ไอ้เป็ดแล้วกัน
อืม ครับ ครับ
จะได้จะได้เข้าใจง่ายๆหน่อยอ่าก็คือมันไอ้หมูไอ้ไก่ไอ้เป็ดเนี่ยมันมีอาการแบบเหมือนคนเออเอออ่องอ่องพี่
อา อืม
ผมก็เลยถามเฮ้ยพวกมึงไปโดนอะไรกันมาวะแล้วมึงเข้าเข้ามาทำไมวะ
ครับ เออ
โดนโดนผีหลอก
หือ
โดนพร้อมกันสามคนเลยเหรอ
เออ
ใช่ใช่พี่มันเรียกผมพี่นะเพราะว่ามันมันก็ดูรุ่นดูรุ่นน้องกว่า
ครับ เออ
หลอกยังไงหลอกพร้อมกันสามคนเลยใช่พี่เออเออไหนไหนมึงลองเล่าให้ฟังดิว่า
ครับ
ว่าว่าว่าที่มึงเจอมันเฮี้ยนยังไงวะอยากรู้อ่ะอ่ามันก็เล่าอ่ะคือผมจะเล่าแบบรวมๆเลยนะคือไอ้สามไอ้สามคนเนี้ยเป็นเป็นมิจฉาชีพโดยอาชีพอ่ะ
ครับ
คำว่ามิจฉาชีพโดยอาชีพนี่คือเลวโดยสันดานเลย
เออ
ลักวิ่งชิงปล้นตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กตบเด็กท้าผู้หญิงต่อยต่อยพระอะไรทุกรายการนี่อยู่ในไอ้สามตัวนี้หมด
ครับ
ก็คือเขาจะมีหน้าที่เนี่ยคือแบบเตะเตะไปเรื่อยๆ
ครับ
หาดูหาดูเหยื่อว่าวันเนี้ยจะไปทำจะไปเข้าบ้านใคร
เออ
จะไปวันเนี้ยจะไปหาทรัพย์สินได้ที่ไหน
ครับ
จากการลักขโมยมั่งหรือจากการเกเรมั่งได้ของมาพวกนี้ก็ได้เงินมาก็คือมาใช้มาเสพยา
เออ
แล้วก็ทำตัวอยู่เนี้ยคือหนักแผ่นดินมากๆอ่าแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปเจอบ้านเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งที่เป็นเอ่อบ้านเป้าหมายในในกรุงเทพเนี่ยแหละอยู่ฝั่งธน
ครับ ครับ ครับ
แต่บ้านหลังนี้ work มากเลยทำเลคือแบบโอ้โหเหมาะสมเพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่อยู่หลังสวน
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้านอยู่ในละแวกนั้นเลย
อ๋อ
แล้วก็ถนนหนทางที่จะมาเข้าบ้านหลังนี้มันเป็นแบบทางส่วนบุคคลอ่ะทางที่มันแบบว่าไม่มีคนสัญจรแล้วก็บ้านหลังนี้ดูมั่งมีมากเลยคือแบบ
ครับ เออ
บ้านนี้บ้านนี้ดูมีตังค์อ่ะ
ครับ
ก็คือแบบว่าน่าสนใจอ่ะ
เออ
ทีนี้ไอ้สามคนนี้เขาก็เห็นบ้านเป้าหมายแล้วอยากจะรู้ว่าในบ้านนี่มันเป็นยังไงทรัพย์สินเงินทองเป็นยังไงทำยังไงเราถึงจะรู้ได้
ครับ
ไอ้สามคนนี้เขาวางแผนเลยพี่ก็คือแบบว่าจะเอาให้เนียนที่สุดเลยนะ
อืม
เราต้องเช็ครายละเอียดของเหยื่อก่อนงานนี้งานใหญ่อ่าวางแผนกันแล้วกลุ่มเชียร์พวกมึง
ครับ
ก็คือวันแรกเลยให้ไอ้ไก่ไปก่อนเดินผ่านหน้าบ้านเพื่อเช็คแล้วก็คือแบบดูว่าพฤติกรรมของบ้านหลังเนี้ยมีอะไรบ้างส่งไอ้ไก่ไปสืบก่อนไอ้ไก่ก็กลับมาบอกเฮ้ยบ้านหลังนี้มีหมาสามตัวเว้ย
ครับ
แล้วก็มีเห็นมีคนแก่คนหนึ่งแล้วก็ผัวเมียแล้วก็เด็ก
อืม
มีอยู่สี่คน
ครับ
แน่ๆแล้วก็คือมีสมาชิกในบ้านอยู่สี่คนกับหมาสามตัว
อืม
อ่ะวันแรกไอ้ไก่ไปก็กลับมาบอกเพื่อนฝูงคือมันจะไม่ไปพร้อมกันสามคนไง
ครับ
มันจะค่อยๆทยอยกันไปเพื่อไม่ให้เป็นที่น่าต้องสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ ครับ
อ่ะไอ้เป็ดก็วนไปอ่ะเฮ้ยช่วงกลางวันมีตาแก่อยู่บ้านคนเดียวเว้ย สองผัวเมียไม่อยู่กับลูกออกไปทำงานออกไปเรียนมั้ง
อืม ครับ
อ่ะก็คือ กลับมาบอกข้อมูลแล้วคนสุดท้ายไอ้หมูไปเอ้ยใครชื่ออะไรไปมันกูมั่วไปหมดแล้ว
อืม
อ่านั่นแหละก็คือไปดูพฤติกรรมแบบเนี้ยคนในบ้านดูแบบเฝ้าดูอยู่ระยะเป็นเดือนเลยนะพี่
ครับ
คือดูแล้วว่าโอ้โหโป่งอ่ะ ไม่มีไม่มีอะไรที่จะดูพวกมันจะต้องลงมือยากเลยไม่มีใครไปมาหาสู่ไม่มีเพื่อนบ้าน ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะต้อง ทำยังไงถึงจะรู้ว่าของในบ้านน่ะมันมีทรัพย์สินอะไรมั่งที่มันจะคุ้มไหมกับการกับการลงมือ
ครับ
อ่าไอ้สามเดนคนนี้เขาก็วางแผนกันเลย ปลอมตัวเป็นคณะสิงโตขอทานจริงๆมันก็ไม่ได้ปลอมตัวหรอกมันก็อาชีพพวกมันอยู่แล้วแต่ตบตา
อือฮึ ครับ
ตบตาตบตาสังคม อ่าพี่พี่เนตรู้จักสิงโตขอทานไหม
ก็รู้จักครับ
อ่าไอ้ที่มันจะเป็นสิงโตโง่ๆหัวเน่าๆแล้วก็มีกองโง่ๆกับฉาบ
ใช่
หนวกหูชาวบ้านเงี้ย
ครับ
นั่นน่ะ ไอ้สามตัวนี้ก็จะเข็นกองเข็นอะไรไปไปตีไปเชิดสิงโตหน้าบ้านก็
เออ ๆ
ตุงแช่ตุงแช่ตุงพางพางพางตุงแช่ตุงพางอยู่เงี้ยจนคือแบบกูทำทุกวิถีทางอ่ะให้คนในบ้านออกมาเปิดประตูให้ได้
ครับ
คือมันใช่เรื่องไหมพี่คืออาชีพมีตั้งเยอะแยะมึงไปยืนตีกองทำส้นติ่งอะไรหน้าบ้านเขา
อือฮึ ครับๆ
สักพักตาแก่ออกมา ไม่มีไม่มีไม่ให้ไม่ให้
อืม
ไปเลยคือ ไอ้สามตัวเนี้ยก็ชำเลืองมองเข้าไปในบ้านโอ้โห
ครับ
คุ้มว่ะ ถ้าได้นี่คือจะอ่ะคนที่ฟังอยู่กับพี่เนตรรู้ด้วยนะเนี่ยมันเป็นวิธีการชำเลืองทรัพย์
อืม ครับ
วิธีหนึ่ง ถ้ามันเกิดไอ้ สิงโตขอทานหรือเรี่ยไรอะไรพยายามไล่ไล่ไปเลยนะครับผม
เออๆ ครับ
และที่ผมพูดเนี่ยผมไม่กลัวด้วยนะว่าทัวร์จะมาลงผมหรือเปล่าเนี่ยแน่จริงมึงมาลงให้ถูกท่าด้วยเนี่ยกูรออยู่ไอ้สิงโตขอทานพวกเนี้ย
เออๆ ครับ
อ่าก็ก็คือเข้าเรื่องต่อ
ครับ
มันเห็นแล้วว่าในบ้านน่ะ ไม่มีอะไรไอ้หมาสามตัวนั้นก็เห่าแบบโหกระโชกโคกห้างเลยนะเห่าอยู่ในบ้านด้วย
อืม
ในจังหวะที่มองเข้าไปเห็นทรัพย์สินน่ะโอเค work
ครับ
ตกลงลงมือคืนนี้เลย ตกลงก็คือจะจะคิดอะไรเอาแน่ๆ
ครับ
คือตอนแรกอาจจะเข้าตอนกลางวันเพราะเห็นตาแก่อยู่คนเดียว
อืม
แต่มันติดตรงไอ้หมาสามตัวกับเสียงเจี๊ยวจ้าวเนี่ย แล้วพวกมันก็ไม่ได้เตรียมตัวกันมา
ครับ
ก็เลยคิดเอาว่าเอาทั้งทีเอาให้คุ้มเลย
อืม
เข้าตอนกลางคืนนี่แหละ จะได้กวาดถนัดถนัดหน่อยแล้วก็เตรียมยาเบื่อไปเบื่อหมาด้วย
ครับ
อ่ะ กลับมาจัดการเตรียมตัวได้เวลาอย่างที่นัดหมายก็จัดแจงลงมือเลยไปที่บ้านเป้าหมายปุ๊บ คุกยาเบื่อโยนไปพี่มันเป็นหมาบางแก้วสามตัวที่มันบอกนะ
อื้อฮือ ครับ
ไอหมาสามตัวนี้มันไม่ยอมกินมันไม่ยอมกินยาเบื่อพี่
<chuckles> เออ
นอกจากไม่กินยาเบื่อไม่พอยังระดมกันเห่าไอ้สามคนนี่ก็เอาแล้ว
ครับ
งานมาแล้วเรือหายแล้วงานนี้คือแบบว่า
เออ
กระโจนลงไปอ่ะก็ต้องคือต้องสู้กับหมาแล้วทีนี้จากจากจากที่จะเข้ามางัดบ้านเขาเงียบๆเจอหมาสามตัวเจียวจ้าวอย่างนี้ก็ต้องสู้กันแล้ว
ครับ เออ ๆ
ฟัดกันไปฟัดกันมาแบบจัดตัวจัดคู่กันถูกเลยแบบก็คือ ไอ้ไก่ก็ฟัดกับหมาตัวนู้นไอ้เป็ดก็ฟัดกับหมาตัวนั้น
ครับ
ไอ้นู่นก็ร้องโอดโอยแต่จังหวะหนึ่งอ่ะไอ้หมูเขาไปคว้ามีดจ้วงแทงคอหมาได้แล้ว
อืม
ซ้ำกระหน่ำกระหน่ำโอ้ยไอ้บางแก้วตัวนั้นก็สู้ขาดใจพี่
ครับ
มันก็ฟัดจนแบบมันก็ช่วยเพื่อนไอ้สองตัวมันมันไอ้สองตัวนั้นตายไส้แตกเลยนะ
เออ
แต่เหลือไอ้บางแก้วอีกตัวนึงที่มันยังแบบฮึดอะวิ่งไล่กัดแบบคนนู้นคนนี้กระเจิงหนีจากที่จะหนีออกนอกบ้านกูไม่หนีออกนอกบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วก็ไหนๆจะปล้นแล้วนี่แถวนี้ก็คงไม่มีอะไร
ครับ เออ ๆ
กระโจนเข้าไปในตัวบ้านปุ๊บไอ้หมู เอาเรื่องเริ่มจากไอ้หมูก่อน
ครับ
ไอ้หมูวิ่งฟุบเข้าไปในห้องหนึ่ง ก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งในห้องนั้นน่ะ
เออ
ไอ้น้องคนนี้นั่งพิงเอาเอาหลังพิงหัวเตียงอยู่
ครับ
แล้วก็โยนโยนลูกบอลเล่นลักษณะเหมือนตัวตลกที่โยนลูกบอลในสวนสนุกอะพี่
เออ ๆ
อ่า แล้วก็หันมาพูดกับไอ้หมูว่า เฮ้ย ลูกบอลสามลูกมันไม่มันเลยว่ะนะมีแค่สามลูกเอง
โอ๊
ไอ้หมูบอกว่า
ย
นี่กูเป็นโจรนะมึงไม่ได้ตกกระจายกู
ครับ ครับ
ว่าแล้วไอ้เด็กน้อยคนนั้นก็ควักลูกตาตัวเองอ่ะพี่
เฮ้ย
ออกมาหนึ่งลูกแล้วก็โยนแล้วก็ควักลูกตาที่เหลือออกมาอีกหนึ่งลูกแล้วก็โยนแล้วทั้งหมดเป็นห้าแล้วก็โยนขึ้นแล้วก็หันมามองทางไอ้หมูทั้งตาทั้งที่ตาโบ๋ๆแล้วก็เลือดตาไหลออกมาอย่างนั้นห้าลูกแล้วพี่แต่สักพักน้องคงทำหลุดมือมั้ง
โอ๊ย ครับ โอ๊ย
ลูกบอลลูกตากิ้งมาหารองเท้าเฮ้ยอะไรวันนี้ไอ้หมูแม่งกระโจนออกหน้าต่างพกแอกตกไปอยู่พื้นชั้นสองอะพี่แบบก็คือจุกเลย
เออ เออ ครับ
ลงไปกองอยู่ตรงนั้น มาถึงตรงไอ้ไก่มั่งไอ้ไก่เขาเข้าไปในห้องผัวเมียคู่หนึ่ง
เออ
ก็คือน่าจะเป็นพ่อแม่กับไอ้เด็กคนนี้แหละ
อืม
พอเข้าไปปุ๊บภาพที่มันเห็นเนี่ยพี่ คนที่เป็นผัวเนี่ยร้อง แล้วก็หัวเราะ
เฮ้ย
แล้วก็เอาสมองสมองที่มันกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นอ่ะ
อครับ
กอกใส่หัวเมียพี่
เอ๊ย
แล้วก็ร้องฮือแล้วก็สมองที่มันกระจายอยู่กองกอกใส่หัวตัวเองแล้วก็หัวเราะ <laughs> สลับกับร้องไห้อยู่เงี้ยพี่
โอ้โฮ
โอ้โห เยี่ยวแตกแล้วคือแบบว่าเยี่ยวแตกยกแล้วไม่ไหวแล้วกระโจนลงทางระเบียงไปกองอยู่กับไอ้คนแรก
ครับ
คนสุดท้ายคนสุดท้ายกับไอ้เป็ด
เออ
ไอ้เป็ดก็คือแบบไปเข้าห้องคงจะไปเข้าห้องตาแก่
ครับ
พอเข้าไปถึงปุ๊บเจอตาแก่เขานั่งบิดตัวอยู่บนเตียงพี่
โอ้โฮ
ตาแก่เขานั่งบิดตัวอยู่บนเตียงแต่เขาไม่ได้บิดแบบบิดธรรมดาเขาอาการปวดเมื่อยของเขาเขาบิดตัวเองให้มันเหมือนเกลียวเชือกกับบิดเรื่อยแล้วกระดูกก็ลั่นกรอบใช่ครับ
ครับ ติด รอบตัว โอ๊ย
กรอบกรอบกรอบแล้วก็หันมามองหันมามองทางมันแล้วก็หัวเราะเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้ามาทำไมกันเนี่ยโอ้โหไอ้สันดานนั้นกูกูอยู่ไม่ได้แล้ว
เอย ครับ
กระโจนออกจากตัวบ้านลงไปกองอยู่พื้นที่แอกสามตัวลงไปกองอยู่ตรงนั้น
เออเออ
สักพักสายตรวจมาผมก็เฮ้ย เหตุการณ์มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอมึงก็โจรลงจากบ้านเขาปุ๊บสายตรวจมาใช่พี่สายตรวจบอกผมว่าหมาบางแก้วตัวหนึ่งอ่ะไปวิ่งไล่ไปวิ่งไล่กวดเขาว่าจากถนนใหญ่ให้เข้ามาในซอยเนี้ยวิ่งไล่กัดจะไปทางไหนก็ไม่ไปต้อนเหมือนต้อนสายตรวจให้เข้ามาในซอยอ่ะพี่
ครับ อ๋อ ครับ
พอเขาพอเขาเข้ามาในซอยปุ๊บเจอพวกมันสามตัวกองอยู่ในบ้านอ่ะเขาก็ส่องไฟฉายมาเอ้าพวกมึงเข้าไปทำอะไรกัน
เออ
ก็คือแบบไอ้สามตัวนี้เอาเกมแล้วกู
ครับ
ก็คือแบบว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเรียกมาตอบสอบสวนนู่นนี่นั่นเพราะว่าไอ้บ้านที่มันเข้าไปมันเป็นบ้านร้างพี่
เออๆ เฮ้ย บ้านร้าง
ใช่มันเป็นบ้านร้าง
ครับ
มันไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยในตัวพวกมันสามคนอ่ะ
เออ ๆ ๆ
เขาแล้วจังหวะที่รอรถกระบะมารับตัวพวกมันจากจุดเกิดเหตุไปสอนอก็คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมึงรู้มั้ยกูเข้ามาเจอพวกมึงสามคนได้ไงเนี่ยไอ้หมาอ้าวหมาไปไหนแล้ววะเขาก็เขาก็ไม่เขาก็งงไงตำรวจก็งงว่าหมาไปไหนแล้ววะแต่ก็คือเขาก็บอกพวกมันว่าหมาวิ่งไล่กวดเขาเข้ามาในซอยนี้
ครับ เออ ครับ ๆ อา ๆ
ก็เลยมาเจอพวกมันสามคนก็อ่ะก็คือแจ้งบุกรุกกับพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจก่อนอะอย่างแรกอะเอาตัวไปโรงพัก
ครับ อืม
เอาตัวไปโรงพักก็สะบักสะบอมนะก็เดินกระเพกเอยแขนเคล็ดขาเดี้ยงแล้วก็รอยโดนหมาฟัดมานี่คือแบบทั่วตัวเลยพี่
ครับ เออ
ก็อ่ะสอบประวัติสอบประวัติไปสอบประวัติมาตรวจปัสสาวะโอ้โหเรียบร้อย
อืม
เจอทุกสารน่ะจะเอาอะไรเจอยันสารละเหยมั้งท่าทางแล้วก็ประวัติที่ผ่านมานี่โอ้โหนายหมูปล้นที่นี่นายไก่ลักที่นั่นนายเป็ดเอาที่นี่คือแบบประวัติเก่ายาวเป็นหางว่าวเลยพี่
ครับ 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 เออ ๆ
คือ
ครับ
คือนอกจากเข้าบ้านร้างแล้วไม่ได้อะไรแล้วยังเจอรื้อประวัติเก่ามาบางบางตะเกียงอ่ะ
อืม ครับ
ก็คือแบบส่งโดนส่งตัวเข้าห้องขัง
เออ
ส่งตัวเข้าห้องขังปุ๊บแล้วก็ไปเจอกับคนที่เขาอยู่ก่อนสองคน
ครับ
มุมไหนสุดไอ้ห้องขังของสอนอเนี่ยพี่มันจะเป็นมันจะแบ่งเป็นห้าห้าห้องซอยนะ
อา
ไอ้สามคนนี้เขาก็อยู่กันคนละห้องเลยแต่มันจะมองถึงกันหมดพี่
ครับ เออ
แต่ว่าไอ้ห้องในสุดสองห้องอ่ะมันมีคนเก่าอยู่ก่อนหน้าไอ้สามคนนี้แล้วเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งในสุดที่มันบอกว่าก็เป็นเห็นเป็นตะลุงแก่ๆนอนอยู่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นท่าทางเหมือนขายใหญ่อันธพาลมั้งแบบว่าเป็นพวกนักเลงอ่ะตัวลายเลยอ่ะถามเฮ้ยมึงสามคนเนี่ยเข้ามาโดนคดีอะไรกันมาวะไอ้ที่สะบักสะบอมเลยอะไรเงี้ย
ครับ เออ ครับ อืม ๆ อืม ๆ
ไอ้สามคนนี้โดนโดนผีหลอก
ครับ
ไอ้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 คนเก่าที่เป็นท่าทางขายใหญ่เฮ้ยหลอกยังไงหลอกยังไงกูชอบฟังเรื่องผีไหนพูดให้กูฟังหน่อยดิ
เออ ครับ
ไอ้นี่เขาก็กำลังเล่าเล่าอยู่ตะลุงเขาก็ร้องขึ้นมากษัตริย์หนุ่มกลุ้มจิตเหมือนใครมากิดกุ้มกิมตุบโป๊ะตุงตุ้ยร้องลิเกมาตั้งงั้นไอ้ตะลุงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
โอ๊ย
ไอ้ขายใหญ่ก็ร้องต่อเฮ้ยลุงคนจะฟังเรื่องผีอ่าพวกมึงเล่าต่อไอ้เป็ดก็เล่ามั่งนู่นนี่นั่นว่าเราคือโจรใจสามลุงโทษดิถ้าไม่หยุดร้องจะเฟี้ยงด้วยไอ้ขายใหญ่เขาก็โมโหตะลุงอ่ะฮะ
ครับ ครับ
สองคนก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาคือแบบ สักพักหนึ่งพี่ ไอ้ไก่ได้ยินเสียงพี่เก็บลูกบอลให้หนูหน่อย
เอ๊ย
หันไปอีกทีมันจำได้เลยว่าเสียงนี้มันเป็นเสียงไอ้เด็กคนนั้นน่ะที่ควักลูกตาเล่นแล้วออกมาโยนน่ะไปยืนเกาะอยู่หน้าลูกกงที่มาเยี่ยมญาติมันไม่ใช่เวลาเยี่ยมญาติซะที่ไหนแล้วตอนนั้นน่ะและที่สำคัญคือลูกตามันกิ้งมาอยู่สายกลางโอ้โหทั้งสามห้าคนเลยดีกว่าทั้งห้องขังแหกปากร้องพร้อมกันผีหลอกจ้าผีหลอกช่วยด้วยร้องก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ โอ๊ย ครับครับ เอ๊
ไอ้จ่าสิบเวรเขาก็ไม่สนใจหรอกมึงจะร้องไห้เหวเรื่องเขาไม่ได้
ย ครับ
เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะคือเช็คยอดมึงอยู่กันห้าคนก็ครบแล้ว
ครับ เออ ๆ ๆ
มันอยู่โอ้โหมันเจอน้องไอ้น้องคนนั้นนะโผล่แวบมุมนู้นมุมนั้นแทบจะทั้งคืนเลยพี่ไอ้ห้าคนนั้นน่ะแหกปากร้องกันพร้อมกันผีหลอกแต่ลุงจากที่ร้องลิเกอยู่มาร้องผีหลอกกับเขาด้วย
ครับ โอ้โฮ <laughs> ครับ ครับ
กระเด้งมาร้องผีหลอกกับเขาด้วยเลิกเลิกบ้าแล้วทีนี้
เออ ๆ ครับ
จนเช้าอะพี่ไอ้ตัวไอ้สามตัวเนี่ย เขาเออเขามาไขมันอีกทีหนึ่งคือจะเอาไปส่งศาลแล้ว
ครับ อืม ครับ
พอเห็นสภาพมันปุ๊บ เฮ้ยพวกมึงสามคน เป็นไปหัวเป็นอะไรกันอะหัวโกนพี่
ครับ ครับอ๋อ
ผมร่วงแบบโอ้โห
เออ
อาการโดนผีหลอกซ้ำซ้ำซ้อนนะมันก็คือแบบว่า
ครับ
มันมันมันบอกว่าเนี่ยน้องมาหลอกผมอยู่ที่นู่นนี่นั่น น้องไหนของมึงเขาก็บอกว่ามันก็เล่าให้ฟังเนี่ย
เออ
ตำรวจก็เลยบอกว่าอ๋อบ้านนั้นน่ะคือเคยโดนฆ่ายกครัวกันมาก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอ่อน้องคนนั้นน่ะ โอ้ยมันโหดร้ายอะพี่
อืม ๆ ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เล่าข้ามไปดีกว่า
เออ
ครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยไม่เชื่อมากันทั้งคืนเลยจ่าหูแม่ปากร้องก็ไม่
ครับ
ไม่มีใครเรียก ตะลุงกับไอ้ตัวลายอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันตะลุงกับตัวลายไหน
เออ
ก็มีตะลุงอยู่คนนึงอ่ะพี่ที่ที่นอนอยู่มุมในสุดกับ
ครับ
ลุงลักษณะยังไง
เออ
สิบเอ่อจ่าเขาลูบแขนแล้วลุงลักษณะยังไงก็แกจะนอนอ้วนๆตัวดำๆแล้วก็ร้องแต่ลิเกเป็นระยะระยะ
ครับ
เฮ้ย แล้ว แล้วมึงเห็นเมื่อไหร่ก็ร้องให้ลิเกให้ผมฟังอยู่เมื่อคืนตะลุงนะแกตายไปสี่ปีห้าปีได้แล้วมั้ง
โอ๊ย โอ๊ย
คือตำรวจชุดหนึ่งอะแกเคยจับ แกมาแบบคล้ายๆกับว่าเหมือนจะจะเอามา เอามาพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเช้ามาค่อยออกมาส่งเพราะแกไม่มีญาติเป็นคนจรอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไปทำตัวสมะเละสมะละแต่จังหวะช่วงนั้นน่ะมันคงจะหนาว
อา อา ครับ อา
ก็ไม่ได้เอาเลยไม่ได้เอาเครื่องนุ่งห่มมาให้แกนอนตายอยู่ใน
โอ๊
ในห้องขังนั้นนะพี่แล้วก็ไม่มีญาติด้วยแล้วเรื่องก็ผ่านไปยังไงก็ไม่รู้แต่ส่วนไอ้อีกคนนึงอ่ะที่บอกว่าขาใหญ่คนตัวลายๆอ่ะ
ยครับ ครับ เออ
มันเป็นเอเย่นยาที่ครอบครองของมากเข้ามาแล้วก็ผูกคอตายตั้งแต่วันแรกแล้วมันรับโทษตัวเองไม่ได้
โอ๊ย ตายทั้งคู่
มันมีแต่พวกมึงสามคนนะที่กูขังเอาไว้เมื่อคืนเนี้ย
ครับ
โอ้โหพี่ไอ้สามคนนั้นผมได้ยินอย่างนั้นคือ
โอ๊ย
มองหน้ากันแล้วคือแบบอะไรวะเนี่ย
ครับ เออ
ครับพี่เรื่องมันก็ประมาณเนี้ยครับที่มันมาเล่าให้ผมฟังผมก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงสามคนนี่
โอ้โฮ
คือแบบ เออตอนแรกอะผมจะกระทืบมันนะที่เพราะผมจำมันได้มันคือไอ้คณะสิงโตเรี่ยรายที่เข้าไปซาเวียในซอยบ้านผมเนี่ย
ครับ เออ ครับ
ผมผมถึงแบบว่ากล้าประกาศตัวเลยว่าผมไม่อยากไปให้ทานของพวกนี้
เออ ๆ ครับ
แล้วก็ผมแต่ผมไม่ไม่อยากกระทืบเนี่ยผมเห็นแล้วสภาพมันขำ
อืม สงสาร
ขำ <laughs> ครับผม
เออ <chuckles> ครับ
เวรกรรมทั้งติดจรวดจริง
เออ ๆ
ครับพี่เรื่องก็ประมาณเนี้ยครับพี่
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย เออเนี่ย
คือมันอาจจะฟังดูเวอร์นะแต่ก็ ถือว่าผมมาเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนแล้วกันครับ
ครับ ๆ คือก่อนอื่นเลยต้อง ต้อง ต้องขออภัย กราบขออภัยเกี่ยวกับสิงโต เรื่องสิงโตคุณขวัญ อาจจะมีของจริงที่เขาทำจริง
ของจริงมันเราไม่พลาดพิงพี่ของจริง
ๆ เออเราไม่พาดพิงเออ
เอ่อเกากลับผมก้าวกลับไปถึงก็สิงโตของจริงผมไม่ได้พลาดพิงนะครับผม
ครับๆเออ นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่เรื่องราวเนี่ยพี่
ครับ
ค คุณขวัญ โอ้โฮ มันสุดจริง ๆ ถึงขนาดหลอกเนี่ย สาม รอบ สี่ รอบ แล้วก็ คือพูดง่าย ๆ คืนทั้งคืนน่ะ นอกจากเจอหมาที่ ที่มีชีวิตจริง ๆ นอกจากนั้น ผีหมดเลย
ไม่พี่ หมาก็ตายด้วย
อ๋อ หมา หมานี่พูดง่าย ๆคือ
ใช่โดนฆ่ายกครัวนี่คือก่อนหน้านั้นน่ะคือเขาโดนเขาเขามีคดีเรื่องค้าขายที่ดินหรือว่านายหน้าอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อ่ะเป็นผลประโยชน์หลักหลักร้อยล้านอ่ะบ้านหลังเนี้ย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็โดนฆ่ายกครัวหมานี่โดนยิงตายนะไม่ได้ไม่ได้โดนวางยาตายนะพี่
โอ๊ ย คือทุก
โดนหลอกยันผีหมา
ทุก อย่าง เป็น ไม่ใช่ ไม่ เป็นผีหมดอะพูดง่ายๆยกเว้นตำรวจ
ใช่พี่
โอ้โฮ
ใช่ตำรวจเอาของจริง
<sighs> ต้องบอกคำเดียวว่า อะไรวะเนี่ย ในห้องแชตนิ่งเลยครับ สามพันสองร้อยสี่สิบหก ท่านตอนนี้นิ่ง เลย ฟังคุณขวัญแล้วก็
โอ้ยหลับกันหมดแล้วมั้งครับ
ไม่ ๆ ไม่ ไม่หลับอะ ก็ ก็ ก็เนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยกะโหลก ร้อยกะโหลกทุกคนเลยครับตอนนี้ ก็ แหม เรื่องราวนี้มันพูดยากเนาะ แล้วก็สิ่งที่ไปเจอมาเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่หนักจริง ๆ อะมันคงไม่ผมร่วง หัวโกน ขาหัก แขนหักเข้ามา เออ
ก็
คือ
ถ้ามันมันแลดูเวอร์ตรงไหนก็ขีถือว่าผมมาเล่านิทานให้ฟังก็ได้พี่จะได้ไม่ต้อง
ครับๆไม่
เล่าเรื่องขำๆกัน
ไม่ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ได้เวอร์ ไม่ได้อะไรเลย คือเรื่องแบบบางเรื่องก็เหาะเหินเดินอากาศ
ครับผม
งี้ ก็ ก็มาเล่าให้ฟังได้ เออ แต่เรื่องนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ใคร
ครับ
ใครก็หาฟังได้ยากเนาะ เออ
ครับ
ครับ ๆ เนี่ยมาแต่ละทีคุณขวัญ Vintage นะ เสื้อ Vintage นะ ไม่ผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว ผมเชื่อได้เลยว่าแฟนรายการทุกคนเนี่ยชอบนะครับ ในการเล่ามีครบรสทั้งสนุก ทั้งหลอน ทั้งฮา ทั้ง <tsk> อะไรวะเนี่ย เออ คำนี้เนี่ยมันติดปากจริง ๆ ครับ เออ นะครับ
คือเวรกรรมมันติดจรวดอะพี่คือถ้าเกิดใครฟังอยู่แล้วคิดการใหญ่หรืออะไรเงี้ยก็คือจำไว้เนี่ยมันเป็นแบบอย่างที่ควรเลี่ยงแบบเยี่ยงที่ไม่ควรจำนะอย่างไอ้สามระยำเนี่ยอย่าไปทำตามโดยเด็ดขาดคือปล่อยให้มันเลวของมันไปแล้วมันก็เดี๋ยวกรรมก็ขี่จรวดมาตักก็คิดดูดิพี่คดีเก่าโดนรื้อมาหมดเลยไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
ครับ อืม ครับ เออเออเออ เอาล่ะครับ ก็ฝากเป็นข้อคิดเตือนใจกับใครหลาย ๆ คนที่คิดจะทำการใด ๆ ที่มันผิดกฎหมายนะ เอาพูดตรง ๆ นะครับก็อย่าเลยนะ
ครับ
เหมือนที่คุณขวัญบอกนั่นแหละครับ เพราะว่าทำไปเนี่ยก็มีอยู่ สอง อย่างครับ คือการติดคุกกับอาจจะเสียชีวิตนะครับ หรือแถมให้อีกเรื่องหนึ่งอาจจะโดนผีหลอกด้วย ถูกไหม <chuckles> ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
เอ
ครับผม
อ ๆ ๆ อะ วันนี้ขอบคุณคุณขวัญเสื้อวินเทจมาก ๆ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเล่าในรายการนะ
ครับพี่
เออ นะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ครับพี่ครับผมฝันดีครับพี่
เออขอบคุณครับ ฝันดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ